สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา สี่นอยเมื่อวาน เมื่อวานอะเราไม่ได้ลงคลิปยาวให้นะคะ แต่ว่าเราลงในอะไรนะคลิปคลิปสั้นอะเป็นช็อตนะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจไปย้อนคลิปนะ ช็อตช็อตลงให้อยู่นะสำหรับสี่นอยนะ อ่าสามหนึ่งศูนย์ใช่ไหมหนึ่งสาม มา มานี่ มาหนึ่งศูนย์สาม มาสามตัวเลยนะคะสามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามนะคะ ไม่รู้ว่ากี่เด้งนะทุกคน อันนี้มาหนึ่งค่ะ ได้หนึ่งนะคะ หนึ่งแปดใช่ไหมหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดได้หนึ่งนะคะเก้าหกสองสอง เก้าหกสองสอง ได้สองสอง อ่า อ่า วี ไอ พี สี่สามหกสามแปดทุกคนดูดีๆนะทุกคนดีนี่ ได้อะไรได้ได้สามแปด ได้สามแปดนะคะได้สามแปดแล้วก็ได้สี่สามหกนี่ นี่นี่นี่สี่สามหกนี่เรียงตรงนี้เลยนะคะได้สี่สามหก ได้สี่สามหกแล้วก็ ถ้าสมมติว่าถ้าใครยังหนึ่งสามใช่ไหมวินตรงนี้ก็ได้ นะคะนี่ประมาณนี้นะได้อยู่นะ อืมใช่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 นะคะประมาณนี้ ได้สามตัวสองรอบเอาง่ายๆเลยนะคะสำหรับสี่หน่อยเมื่อวานนะถ้าใครดูในคลิปสั้นจะเห็นเลยนะคะในอะไรเขาเรียกอะไรนะช็อตช็อตอะไรนู้นเมื่อวานเราไปต่างจังหวัดไงเราก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปยาวนะคะ นี่ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะ ถ้าใครไม่เข้าก็ดูคลิปต่อไป มาวันนี้สี่หน่อยนะมามาสี่หน่อยกันนะคะ คือวันนี้ไม่สามารถทิ้งอะไรได้นะคะ ไม่สามารถทิ้งอะไรได้มีหกตัวไปเลยนะคะ นะ อืม ไปศูนย์แปดสี่แต่ว่าเราเลือกศูนย์แปดให้นะคะไปได้ทั้งศูนย์ทั้งแปดและทั้งสี่นะวันนี้นะคะ นะคะ นะคะ สามารถไปได้ศูนย์แปดสี่นะ นะคะ นี่ นะคะ ถ้าใครจะไปก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดไปได้นะคะ นี่ในในในวินเนี่ยหมดแล้ว นะคะ ตัวนี้เด่นศูนย์สี่ค่ะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดในนี้หมดแล้วนะฮะ อืม เน้นอะไรหนูเน้นให้ ไปได้ทั้งสี่ทั้งแปดแล้วก็ศูนย์นะคะ นะคะนี่นี่ไปได้ทั้งแต่เราเลือกที่จริงได้ศูนย์แปดสี่แต่เราเลือกศูนย์แปดให้นะคะแต่สามารถแต่สี่หนูจ่อให้หมดแล้วนะคะนี่ไง สี่ศูนย์ สี่สามสี่เจ็ดอ่ะ นี่นะคะ สำหรับสี่นอยนะคะสี่นอยกิจพิปกติ วี พี นะคะทุกคนผิดถูกอย่าว่ากันนะคะไปได้ทั้งศูนย์ไปได้ทั้งแปดไปได้ทั้งสี่นะคะเราก็เลือกศูนย์แปดให้นะ มานี่นะคะ นี่นะคะสี่นอยกิจพีปกติ วี พี นะทุกคนแต่หนูอยาก อยากได้อ่าเดี๋ยวนะ อืม อ่ะครับ ประมาณนี้นะ อยากให้ติดเก้าสองสองเก้า <laughs> ให้เป็นไร ช่างเถอะนะคะประมาณนี้นะคะขอให้โชคดีนะคะ